สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว กรมสุขภาพจิตชู ห้า แนวคิด สอนลูกให้เรียนรู้ความแตกต่าง ไม่เหยียด ไม่เกลียด จากประเด็น คลับเฮ้าส์toxic นับว่าเป็นประเด็นดราม่าที่ร้อนระอุในโลกโซเชียลเลยทีเดียวค่ะ เมื่อมีคนกลุ่มหนึ่งนั้นได้จัดตั้งห้องคลับเฮ้าส์มาพูดคุยในแง่ลบ และได้วิพากษ์วิจารณ์คนอีสานว่าคนอีสานคือซอมบี้ในชีวิตจริง คนอีสานผิวคล้ำดำแดดเพราะแบกปูน และคนอีสานส่วนใหญ่ชอบให้ลูกตัวเองไปมีผัวฝรั่ง เพราะคนอีสานทำมาหากินไม่ได้ เลยต้องไปเกาะคนอื่นกิน คนอีสานมีลูกตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี คนอีสานใจแตกมักมีลูกก่อนวัยอันควรโดยล่าสุดกรมสุขภาพจิตชู ห้า แนวคิด สอนลูกให้เรียนรู้ความแตกต่าง ไม่เหยียดไม่เกลียดจากประเด็น คลับเฮ้าส์toxic วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมสุขภาพจิตแนะนำแนวทางการดูแลบุตรหลานในครอบครัวจากประเด็น คลับเฮ้าส์toxic ที่กำลังเป็นประเด็นบนโลกโซเชียล ให้เด็กและเยาวชนสามารถพัฒนาตัวเองโดยเรียนรู้และเข้าใจในความแตกต่างลดอคติไม่แบ่งแยก และสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมที่มีความแตกต่าง หลากหลาย หรือมีลักษณะพหุวัฒนธรรมได้อย่างมีความสุข โดยแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์ อธิบดีกรมสุขภาพจิตกล่าวว่า จากเหตุการณ์ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสในโลกโซเชียลมีเดีย เรื่อง คลับเฮ้าส์toxic นั้น กรมสุขภาพจิตได้มีการติดตามอย่างใกล้ชิด และพบว่าในเหตุการณ์ดังกล่าว มีการใช้ถ้อยคำที่ค่อนข้างรุนแรง อาจมีผลกระทบต่อความรู้สึกของพี่น้อง ที่มีภูมิลำเนาอยู่ในบางภูมิภาคของประเทศไทยอย่างมากกรมสุขภาพจิตจึงขอรณรงค์ให้คนไทยทุกคนใช้โซเชียลมีเดียอย่างมีสติ ไม่สร้างความเกลียดชัง ไม่ดูถูกดูหมิ่น หรือเหยียดหยาม แต่ให้เปิดใจยอมรับและเข้าใจในความแตกต่าง ลดความรู้สึกแตกแยกและขัดแย้ง การใช้โซเชียลมีเดียอย่างมีคุณภาพ จึงไม่ควรไปละเมิดหน้าที่ สิทธิ เสรีภาพของผู้อื่น และไม่ควรใช้พื้นที่สาธารณะในการก่อให้เกิดความเสียหายทางจิตใจต่อคนในสังคมด้วยกันเอง สังคมไทยนั้นเป็นสังคมแห่งความหลากหลาย หรือมีความพหุวัฒนธรรม มีความผสมผสานของวัฒนธรรมที่หลากหลายมาก และเป็นสังคมที่มีค่านิยมเปิดกว้างต่อความแตกต่างที่มีอยู่ ซึ่งการที่คนในสังคมมีถิ่นที่อยู่ วัฒนธรรมในการใช้ชีวิต ขนบธรรมเนียมประเพณี ความเชื่อ ความศรัทธา และภาษาถิ่นที่แตกต่างกันนั้น ไม่ได้ทำให้เรามีความเป็นคนไทยที่ต่างกันทุกคนมีความเท่าเทียมกัน และควรได้รับการให้เกียรติเหมือนเหมือนกัน ถ้าเราทุกคนทำได้ก็จะช่วยให้สังคมไทยโดยรวมพัฒนาขึ้น และเป็นสังคมแห่งความสุขโดยแท้จริง โดยจากเหตุการณ์นี้เราอาจจะใช้เป็นโอกาสในการแนะนำเด็กๆและวัยรุ่นในครอบครัวเกี่ยวกับความเท่าเทียมกันและควรยอมรับความแตกต่างในสังคมเพื่อให้เติบโตขึ้นและสามารถใช้ชีวิตสอดคล้องกับสภาพสังคมแห่งความหลากหลายได้อย่างมีความสุขซึ่งเราสามารถแนะนำได้ดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ให้สังเกตและทำความเข้าใจความเหมือนและความแตกต่างกันของแต่ละคนโดยให้มองเห็นความแตกต่างนั้นเป็นสีสันของวัฒนธรรมของสังคมแม้ในบางจุดเราอาจจะมีความแตกต่างกันและมีอัตลักษณ์เป็นของตัวเองแต่โดยส่วนมากแล้วทุกคนก็ล้วนมีส่วนที่เหมือนกันและไม่มีอัตลักษณ์ใดที่ด้อยไปกว่ากันทุกคนบนโลกมีความเท่าเทียมกัน ข้อที่สอง ให้เด็กสามารถตั้งคำถามเกี่ยวกับความแตกต่างของแต่ละบุคคล โดยเด็กบางคนอาจสงสัยในความแตกต่างเช่น สีผิว เพศ รูปร่าง ภาษา ศาสนา และวิถีชีวิตของเพื่อน ซึ่งผู้ปกครองสามารถให้คำตอบหรือชวนมาช่วยกันค้นคว้า ผ่านแหล่งความรู้ที่หลากหลาย โดยใช้ใจที่เป็นกลาง ปราศจากอคติ ข้อที่สาม เรียนรู้ร่วมกันในครอบครัวผ่านตัวอย่างเหตุการณ์บนโลกโซเชียล เช่น เหตุการณ์การเกลียดชังในอดีต หรือกรณีที่กำลังเป็นที่เกิดขึ้นในขณะนี้ เนื่องจากแหล่งข้อมูลหลักของเด็กและวัยรุ่นในยุคปัจจุบัน มาจากสื่อโซเชียลมีเดียเป็นหลัก เราจึงสามารถหาตัวอย่างการเหยียดและอคติที่เกิดขึ้น และนำมาพูดคุยกันในประเด็นต่างๆ เช่น เพราะเหตุใดเหตุการณ์แบบนี้จึงเกิดขึ้นตัวเรามีความเสี่ยงอย่างไรในการถูกเหยียดหยามหรือแบ่งแยก และเราสามารถป้องกันตัวเองได้อย่างไรในอนาคต ข้อที่สี่ ชวนทำกิจกรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับผู้คนต่างพื้นที่ หรือกิจกรรมที่มีคนมาจากหลากหลายวัฒนธรรมมาทำกิจกรรมร่วมกัน ได้มีการพูดคุยในสำเนียงภาษาที่แตกต่างกัน มีอาหารการกินที่แตกต่างกัน หรือแบ่งปันเรื่องขนบธรรมเนียมของแต่ละพื้นที่ที่มีความแตกต่างกัน ก็จะช่วยให้เด็กเปิดโลกและเข้าใจสังคมพหุวัฒนธรรมมากขึ้นนอกจากนี้ยังอาจจะหาโอกาสในการเข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ต่อต้าน การกลั่นแกล้งหรือการเหยียด ที่มักมีอยู่ในชมรมหรือสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ได้เช่นเดียวกัน และข้อที่ห้า ผู้ใหญ่ในครอบครัวควรจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กและวัยรุ่น ด้วยการหลีกเลี่ยงการเหยียดความแตกต่าง ไม่ใช้คำบ่งชี้ลักษณะภายนอกของเด็กมาแทนชื่อของเด็กไม่ชื่นชมลูกเพียงเพราะรูปลักษณ์ภายนอก ไม่ชมเชยลูกโดยเอาไปเปรียบเทียบกับเด็กคนอื่น เป็นตัวอย่างในการมีความเห็นอกเห็นใจในผู้อื่น รวมถึงปฏิบัติต่อเด็กอย่างเท่าเทียม ให้เกียรติ และเคารพสิทธิของเด็กและวัยรุ่นในครอบครัว ขอขอบคุณข้อมูลจาก สำนักสารนิเทศ สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ